ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร สุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทุกท่านครับ กับแรงวันที่ หก
อืม หกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับเด้อกับแรงวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สวัสดีครับจ่าอ๊อก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ครับเฮ็ดหยัง
อ๋อครับพี่น้องอันผมอัน ไปชิบค่อยครับ
มาเอาหญ้าให้ควายติ
แม่ครับคุณครับแม่ครับ
ไปได้ได้ได้นามาแต่ไส
อันยาวครับ
ไสกันนาหญ้าเพิ่น
ยืด ปันเสือแม่ครับ
หญ้าอยู่บ้านแพง
ครับ
ปาดคือตัดมาหลายแถวนี่บ่
แม่ครับ
ปาด ใส่ควายตัวนี้
นี่ครับ
คือหลายเถอะควาย
ร้านตัวครับดังเอ้ย
เปิดราคาบ่
นี่ความห้าหกปืนก็พันหาไว้ครับ
ฮะ
นี่หกปืนก็พันห้าบาท
หกหมื่นเก้า
ครับ
มันท่องไป
พอว่างครับ
ท่องแล้ว
ครับ
ท่องแล้วจักเดือนสามเดือนบ่
ครับ
เอาควายแม่ท้องเด้อครับนี่ หู้บ่
หัวครับ
หู้หู้หู้เป็นหู้มันบ่
บอกครับเป็นผู้ชนคนครับ
บ่ส้นคนเนาะ
ครับ
เออเข้าไปเบิ่งกันนะ เอาหู้อีหลีตะล่ะ เออจับได้บายได้ แม่นบ่จ้าออก
แม่ครับ
เออ ห้าหมื่นเก้าพัน
หามึงเก่าเขาเลยหาอะไรครับ
ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจับไว้ห้อยพุ่ม นี่บ่
แม่ครับ
โอ้ สูงร้อยเท่าไหร่เนี่ย
สูงได้สี่สิบห้าครับ
สูงร้อยสามสิบห้านะครับเด้อ
บวกครับบวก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 
บวกอีกความนะครับบวกน้ำบ่มีเด้อครับแถวนี้ <laughs> นี่ครับเอา หางสักหางอยากสั่นจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าท้องแล้ว เอาไปปรับปรุงไปพัฒนาเอาเด้อครับนี่ หน้าตาดีเนาะ
ครับ
หน้าตาดีโตดี
ครับ
เล็บดี อันนั้นดี
เล็กดีครับ
อันนี้ก็ดี
อันนี้ จากไงครับ
ดากไง
ครับ
ดากไงคือจะออกวะ
บอกกับคือหนูคือเหนียวครับ
<laughs> เอา นี่นะครับเด้อควายทองนะครับสถานะทองรับประกันทองแม่นบ่ครับ
ครับ
รับประกันทองใส่มีใส่อีกไหม
มีครบนี่ครับ
บ่ โคมนี่เท่าใดนี่ครับ
นี่ห้องสี่สิบ
พาเบิ่งกันนะ
หาหาปัญหาครับ
แปดหมื่น
ครับปัญหาครับ
แปดหมื่นเก้า
ครับ
แปดหมื่นเก้านะครับนี่ควายแม่ลูกบ่
ไม่รู้ครับ
อ๋อสูงเท่าใดนี่ฮะ
ตรงใจสี่สิบสี่ครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่ สูงร้อยสามสิบห้าคือกันนะครับนี่นี่ลูกแม่แม่นบ่
ลูกเมียครับ
ลูกแม่งามงามเลยครับผุน กำลัง
มีผมยังครับพี่น้อง
เอ่อมีโคมหนึ่ง
นี่ครับ
ตัวนี้เพิ่นตัวนี้เพิ่นเอาแล้วครับ
นี่
นี่ขายแล้ว ขายไปน้ำพอง
ย่างแม่ดีครับ
เออไปย่างออกไปเบิ้งกันนะพาพี่พาน้องคนเบิ้งกันเอากล้วยแม่ลูกนะครับนี่แปดหมื่นแปดหมื่นเก้าป่ะครับ
แม่ครับ
ราคาต่อรองได้บ่
ได้ครับ
ราคาต่อรองได้เลยครับเด้อเอา
น้องพี่เลยครับพี่น้อง
เอาผ้าเนี่ยจะออกคนที่ฟ้าชมฟาร์มคอกกล้วยห้างดีครับ
แม่ครับ
คอกไม่ยุค่าคอกห้างนี่เนาะ
นี่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบเจ็ด
ตัวนี้ห้าสิบเจ็ดเป็นบ่ครับ
ครับ
ตัวนี้ขึ้นเท่านึงแล้วนี่เนาะ
ครับ
ขึ้นเท่านึงแล้วนะครับเด้อพระท่านผสมนะครับจ้าว่าเอาไปใส่
ไปยาครับ
เอาไปใส่หญ้าได้ครับ
น้ำน้ำครับ
ไปนอนน้ำใสได้ครับนี่เอา
จาจาจำจำจำ
เอาไปผสมเอาด้วยครับเด้อขึ้นรอบนึงแล้ว นี่ครับกำลังกินหญ้าครับ หญ้ากระหญ้า แห้งๆนะครับ เอา ตัวนั้นเดี๋ยวครับเนี่ย
ไอ้ห้อง สามหมื่นเก้า
อืม ห้าหมื่นเก้าคือกัน
ครับ
ห้าหมื่นเก้าพันคือกันนะครับนี่ แม่
มาเห็นเด้อครับมาเล่นน้ำน้ำกัน นี่ดินี่นี่นี่จัง บ่ต้องครับ
ปนงนะครับ จำนงกับมาเลยครับทั้งจำนงทั้งจำออกเลยครับ เอาตัวนี้ขึ้นหน้าตาดีแต่อาจารย์
นี่ครับ
บ่หูบ่
ห่วงครับ
หูติ ห้าหมื่นเก้า แม่นบ่
แม่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้
หลายครับ
ต่อรองได้หลาย ตัวนี้เด้
อันนี้ห้องค่าหกหมื่นสองพันห้าครับ
หกหมื่น รอตรวจท้องมันบ่
รั่วครับ
รอตรวจท้องบ่เด้อครับเด้อผู้นี้ควายท้องว่าง
ตอนนี้ไอ้ช่วงเขาครับ
ตัวนี้มาใหม่นะครับนี่สองตัวเนี่ย ตัวนี้อัตลักษณ์ดีเนาะ ตัวนี้อัตลักษณ์ดีหน้าเขาดี สีดี ตัวนี้ก็อ่างไงมันบ่อาจารย์ออก
แม่ครับ
สูงร้อยสามสิบ
โอ้ยสี่สิบครับ
ร้อยสามสิบน้อยๆนะครับนี่ห้วยสองแม่สามแม่นี่
หูตายครับ
ผู้ใดอยากได้โทรมา
ยอยอ
โทรมาสอบถามเบอร์ใดครับ
เบอร์เจ้าครับ
เบอร์เจ้านะครับเด้อศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับ
เออเราฝากไปแห่
เฝ้าไปแห่ แห่ผู้ใดครับ
ไปแห่เพื่อนบ้าจัง รถผมไปรถแห่
เอาครับออกนอกเรื่องแล้วนะครับบานนี้ไปแห่รถแล้วนะครับบานเห็นรถแห่แล้วนะครับบาน ผู้ใดอยากได้กล้วยนะครับ
มาแล้ว
ไปเลี้ยงนี่ครับนี่
ว่าง
นี่ครับเอา มือนี่หลายตัวนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่แต่แม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับ
ไอ้บ้านบ้าน
บ้านบ้านนะครับนี่ สถานะรอดตรวจท้องแมันบ่ครับ
แม่ครับ
นี่ครับพุ่นหูบ่ครับนี่
ผู้ครับ
ขับไปเบิ้งกันนะขับไปจับเบิ้ง นี่ครับหูด้วยครับหูหูหูควายเพิ่น ซื้อไว้หยังเกาะ
ดอกเกียวเกียวเกียวฟ้า
เอาอีกนั่งแก้วฟ้า
ครับ
แก้วฟ้าด้วยครับ เอา
หูตายครับหลังเลย
หูสิตาย
ยอเลยยอเลยยอ
เออจับไปจับเข้าขึ้นจับทางนี้แหละเข้าเออ
สูมึงนี่นี่
อ่า
สูมึงนี่นี่บอกบอกไว้
อ้าวมาเบ้ามวนเลย
อย่านะอย่านะอย่านะ
จับจับจับ
อย่านะ
จับเข้ายกขึ้นนั่นจับหัว จับเข้าจับเข้า
เห็นไหมวะ กูลายจะเจ๋ง ผมพูด
<laughs> จับเข้าครับ
ยอยอยอสูงมึงนี่
จะไปสู่กล้วยจังได้ นั่นมันขึ้นมันยกขึ้นแล้วจับครับจับ เฮ้ยจับกับบ่เปลี่ยนบันในห้อย ซื้อว่าไม่ยังหยังก็
นี่บังครับ
ไม่ใช่บัตร เบิ่งเขามันเด้อ
วัดจุดไฟ แมง
อย่าให้มัน
กับหนกแมงนี่หรอก
เอาสิหนีไปใส่บัตรเอาเครียดให้กล้วยล่ะครับพี่น้องบัดนี้เครียดแล้วบัดนี้
มานี่
นั่น
แล้ว
เขาเปีกไงเด้อครับนี่มีลูกมาแล้วสามตัวครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ราคาเท่าใดก็เจ้าออก
หกหมื่นหาครับ
หกหมื่นห้า
ครับ
วังหันว่าหกหมื่นวันนี้หกหมื่นห้าเด้อครับเอาโทรมาต่อร่องเอาเด้อครับเด้อศูนย์หกสี่ สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับตัวนี้หูบ่ตัวนี้นี่
บอครับ
ตัวนี้บ่ <laughs> มัน
ญาติผมนะครับมึงเอ้ย ญาติผม
ย่านจ้าออกนะครับกล้วยอยู่นี่ จ้าออกว่าเสียงดังนะครับนี่ ปาดคือ
การพวกมัน จะพวกผมมัน ซื้อไม่แล้ว เดี๋ยวพวกไอ้
อ้าวนี่แม่หนึ่งนะครับนี่อีกแม่หนึ่งนะครับนี่
นี่จะค่าหกหมื่นแปด
อีโบลักสีดำ นั่นคุณ ลักษณะดีโตดีด้วยครับข้ออ่อง
ยาเจ้าไหว
หน้าตางามเลยครับตัวนี้ห้าหมื่นเท่าไหร่ครับนี่
หาไม่เจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับฐานะท้องว่าง
อย่าจะจำจำ
ตาแต้มแก้มจ้ำ ตัวเงาเงาป่านรถไฟ
ครับ
เงาก็นี่ก็รถ
ลูกพ่วงครับ
รถพ่วง นี่อีกแม่หนึ่งนะครับเนี่ยเอา แม่นี่เท่าไหร่เนี่ย
ทางการบัตรหกหมื่นก็พ้นหาอะไรครับ
หกหมื่นละบาทครับบันนี้บางหันห้าหมื่นเก้าวันนี้หกหมื่นนะครับ นี่ครับแม่ท้องว่างขึ้นเท่านึงแล้วนะครับเด้อผู้ใดอยากได้จังติดต่อมาเลยครับเด้อ ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับไปใส่อีกแล้วบุครับบัดนี้ เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากโทรมาเรียนน้ำจาออกหรือว่า อยากโทรมาติดต่อ สื่อว่าสื่อควายติดต่อมาได้เบอร์ใดครับ
โอ้โหแชร์ผมครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับเสียผู้ใดจับมาใส่เบิดเลยครับ เสียพระอาจารย์ออก นี่
เยี่ยม จะไปพุ่มครับ
อย่าเจ้าในห้อยพุ่ม
ครับ
เอาฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เอาพอดีครับฝากคุณติดตามนะครับเด้อ
ครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง
เอฟ ซี Channel
MK ชาแนล สำหรับแรงนี้คลิปนี้กะ
สวัสดีครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ